วิเชียรรู้สึกถึงความอ่อนเพลียเมื่อยล้าเจ็บปวดคลั่นเนื้อคลั่นตัวมือสั่นขาสั่นไม่มีเรี่ยวแรง ขณะที่เขาสาวพวงมาลัยสิบล้อคันโต ที่บรรทุกสินค้ามาเต็มกระบะหลัง เขาเลี้ยวรถเข้าไปบริเวณปั๊มน้ำมันข้างถนนที่เขาคุ้นเคยดี นับตั้งแต่มาต้นปีที่เขาอายุย่างเข้าสามสิบเจ็ดปี วิเชียรรู้สึกตัวว่าสังขารร่วงโรยถดถอยไปไม่เหมือนกับเมื่อสิบปีก่อนที่ผ่านมาช่วงนั้นเขาขับรถไปทั่วประเทศไทยก็ว่าได้ หลังจากขับรถเสร็จเขาก็ยังมีเรี่ยวแรงไปดื่มเหล้ากับเพื่อนๆต่อได้อีกยาวบางครั้งก็เที่ยวกันจนสว่าง เช้าก็มาเข้าทำงานที่หนักหน่วงต่อไปอีกร่างกายก็ยังไหว แต่เดี๋ยวนี้ร่างกายของเขาไม่เป็นเช่นนั้นแล้ววิเชียรรู้ดีว่าเขากลายมาเป็นคนที่เหนื่อยง่ายความจำไม่ค่อยดีสายตาและประสาทสั่งงานเชื่องช้าลงทุกขณะ บางครั้งถึงกับเบลอเลอะเลือน แต่ว่างานที่เขาทำกลับไม่ลดลง เขาขับรถออกจากบ้านตั้งแต่ตีสามถึงย่านรองเมืองก็เกือบสิบเอ็ดโมงเช้าแล้วนี่ก็เกือบจะห้าโมงเย็นเข้าไปแล้วเขาก็ยังไม่มีเวลาที่จะพักผ่อนเป็นเรื่องเป็นราวสักที หนุ่มใหญ่วัยสามสิบเจ็ดปีย้ำเบรกปลดเกียร์ว่างก่อนที่จะหันมาทำสัญญาณมือกับเด็กปั๊มที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีเพียงไม่กี่อึดใจเด็กปั๊มคนนั้นก็หยิบของสิ่งหนึ่ง ส่งไปให้เขาพร้อมกับรับเงินจากเขาไปหนึ่งร้อยบาทซึ่งของสิ่งนั้นก็ไม่ใช่อื่นใดมันคือ ยาเม็ดเล็ก ที่อาศัยชื่อของสัตว์ชนิดหนึ่งมาใช้ แต่ต่อมาก็มีการเปลี่ยนชื่อมันเสียเพราะถ้าหากใครได้กินมันแล้วก็จะมีอาการเปลี่ยนจากคนดีๆมีอาการไม่ปกติ มีการเปลี่ยนชื่อมันตามอาการของคนนั่นก็คือบ้า แต่ถึงอย่างนั้นวิเชียรก็ยังกินมันอยู่เป็นประจำซึ่งมันเกิดขึ้นเพราะการแนะนำของนายจ้างของเขานั่นเองหลายปีที่ผ่านมาเขาต้องอาศัยสิ่งนี้มาโดยตลอด โดยเจ้านายของเขามักจะบอกว่าเจ้ายาชนิดนี้มันช่วยให้เขาหายปวดเมื่อยได้ และเขาก็เห็นด้วยตัวเองว่ามันเป็นจริงทุกครั้งที่เขากลืนยาผ่านลำคอลงไป มันจึงทำให้เขาขาดยาชนิดนี้ไม่ได้เลยสักครั้ง แม้ครั้งนี้ก็เช่นกันวิเชียรโยนยาเม็ดเล็กเข้าไปในปาก พร้อมกับเหล้าที่เตรียมไว้กรอก เมื่อดื่มตามลงไป ต้องการให้ยาออกฤทธิ์เร็วยิ่งขึ้น เสร็จแล้วเขาก็โยกคันเกียร์เคลื่อนเจ้ายักษ์ออกสู่ถนนมุ่งหน้าสู่เพชรบูรณ์อย่างคึกคัก ตีหนึ่งของคืนนั้น วิเชียรกลับถึงบ้านที่อยู่ห่างจากตัวเมืองเกือบยี่สิบกิโลเมตรอย่างทุลักทุเล เพราะเขาต้องเดินบ้างวิ่งบ้างด้วยเท้าเปล่า เขาไม่กล้าที่จะเดินแม้แต่ตามถนน หรือที่ที่มีแสงสว่างด้วยซ้ำไปสาเหตุน่ะเหรอ ก็เกิดจากเมื่อก่อนนั้นเมื่อตอนก่อนสามทุ่มเพียงเล็กน้อยรถบรรทุกขนาดยักษ์ที่เขาขับ มาด้วยฤทธิ์ยาบ้า ได้ตะบึงพุ่งชนเข้าแม่ลูกคู่หนึ่งตายอย่างน่าอนาถก่อนเข้าถึงเขตชุมชนในตัวเมืองไม่มากนัก และเขาก็ไม่ได้หยุดรถลงมาดูเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะเขารู้ดีว่าสองคนนั้นไม่มีทางรอดแน่ๆด้วยพลังการบดขยี้ของเจ้าสิบล้อของเขาทันที ทำให้การชนสิ้นสุดลงวิเชียรกลับบึงหนีอย่างไม่คิดชีวิต และครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาขับรถชนคนตาย วิเชียรลากสังขารที่อ่อนล้ากระปรกกระเปีย เลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบไคลฝุ่นดิน ปีนขึ้นไปนอนหงายหายใจหอบอยู่บนชานหน้าบ้าน แล้วเขาก็เหลือบไปเห็นหน้าหญิงชราวัยหกสิบกว่าๆผู้เป็นมารดาที่กำลังนั่งซึมเหงาอยู่กลางโถงของบ้าน แม่ยังไม่นอนอีกเหรอ มันนั่งอยู่ทำไมดึกป่านนี้ วิเชียรถามด้วยน้ำเสียงที่คลางแคลงใจ สตรีสูงวัยหันมามองลูกชายด้วยสีหน้าและแววตาที่หม่นหมอง รอพ่อเองอยู่ พ่อไปไหน ไอ้ทิดธงเอารถมารับ ตั้งแต่กะสี่ทุ่มละ อ้าวแล้วรับไปไหนมืดค่ำผู้เป็นมารดาสุดขี้มูกดังฟืดก่อนที่จะเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ลูกเองเนี่ย มันไม่สบายนางแม่มันก็เลยพาไปหาหมอตั้งแต่ตอนกลางวัน แล้วเห็นว่า จะพักที่บ้านน้องสาวสักคืน เพราะร้านหมอเขาปิดค่ำกลับไม่ทันรถเที่ยวสุดท้าย แล้วไงป่วยมากหรือเปล่า วิเชียรขมวดคิ้วถามมารดาอย่างสงสัย ก็ไม่มากเท่าไรหรอกแต่พอออกจากร้านหมอ อีแม่มันก็พาลูกไปหาของกินที่ตลาด ผู้เป็นมารดาหยุดพูดไปนิดนึงก่อนที่จะเอ่ยต่อ อีตอนกลับออกมาจะข้ามถนนน่ะ ไม่รู้ไอ้นรกตนไหน <laughs> มันขับรถชนเมียเองกับลูกตายทั้งคู่ เวรกรรมจริงๆ <laughs> พูดจบนางก็ปล่อยโฮออกมาอย่างสุดที่จะกลั้นได้ ไม่รู้ว่ามันสร้างเวรสร้างกรรมอะไรมาก็ไม่รู้ถึงต้องมาตายอย่างนี้ <laughs> เสียงของหญิงชราอย่างคร่ำครวญโดยหารู้ไม่ว่าทุกถ้อยคำของตนนั้นมันช่างตอกย้ำความรู้สึกของลูกชายยิ่งกว่าคำบรรยายใดๆเพิ่ม วิเชียรได้แต่อ้าปากค้างหายใจจะไม่ออกเอาเสียดื้อๆเมื่อภาพเหตุการณ์ที่เขาเพิ่งก่อเหตุขึ้นมาไม่นานผุดขึ้นมาในสมองของเขาทันที เขาทำอะไรไม่ถูกได้แต่นั่งอึ้งอยู่กับที่ แล้วน้ำตาของเขาก็ไหลเอ่อออกมานองหน้า วิเชียรเคยขับรถชนคนตายมาก่อน แต่ก็มีเจ้านาย ให้ความช่วยเหลือจนเขารอดมาได้ทุกครั้งแต่ครั้งนี้ใครล่ะจะช่วยเขาได้ เมื่อเขาถูกเรียกบัญชีชีวิตคืนแล้วครั้งนี้เขากลับต้องชำระให้เต็มราคาหรือมากกว่านั้นอย่างไม่มีทางแก้ไขได้เลย หรือว่าเพราะยาบ้า หรือเจ้ายาบ้านั่นที่ทำให้เขาไม่หวั่น กับการได้บี้ชีวิตผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเพราะฤทธิ์ของมัน หรือไม่ก็ตามที่เขาได้ขับรถไปด้วยความคึกคะนอง แต่สิ่งหนึ่งที่นับตั้งแต่โบราณกาลมาแล้ว ไม่มีผู้ใดหลีกหนีพ้นไปได้ นั่นคือเวรกรรม ใช่ มันเป็นเวรกรรมจริงๆ เขาเชื่อแล้ว เขารับรู้แล้วว่าการเจ็บปวดทรมานต่อการสูญเสียคนที่รักไปนั้นมันเป็นเช่นไร วิเชียรหายใจละลวย ทุกขณะ พลางนึกตั้งปณิธานเอาไว้ในใจว่าชีวิตส่วนหนึ่งที่เหลือของเขาต่อไปนี้ เขาจะมุ่งมั่นกระทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง และเลิกข้องแวะกับการเข้าไปยุ่งกับยาบ้าชนิดนี้เสียที และเมื่อเขาไม่ถูกจับในคดีที่เพิ่งผ่านมาเมื่อครู่ เขาตั้งใจไว้แล้วว่าจะบวชเพื่อลูกเมีย และเพื่อทุกๆชีวิตที่เขาขยี้มาด้วยความตั้งใจก่อนหน้านั้น พอกันทีการเบียดเบียนกันและกัน เพราะมันเจ็บปวดทรมานยิ่งนัก